มือมืออยู่เตี้ยมากๆ ข้อเสียของมันเต็มเลยนะ เวลาขึ้นไม้มันจะชอบกลิ้งหน้าไม้เปิด แล้วเวลาหน้าไม้เปิดเวลาตีเฉือนลงมา มันจะ ไม่ตรงละเลี้ยวขวาบ้างซ้ายบ้าง โอ้ปูซ้ายปูซ้ายเยอะเลย นั่นไงแหกขวาไปแล้ว โห อันนี้แก้ไม่ยากฮะสบายลูกไปซ้ายบ้าง ลูกเลี้ยวขวาบ้าง ไม่ตรงสักที ไม้เตี้ยๆมากๆโหมันชอบหักหน้าไม้เปิดครับ วิธีการทำให้มันตรงขึ้นเนี่ยแค่ตำแหน่งนี้นะเรากดมือเกินไปเนี่ย ยกขึ้นมาสักหน่อย คือต้องยกมือขึ้นมานิดเดียวอ่ะจุดเริ่มต้นถ้ามันต่ำเกินไปเวลาตีมันชอบเปิดหน้าไม้ครับ ถ้ายกขึ้นมาเวลาขึ้นมามันจะ ขึ้นไม่เปิดแล้ว อยากให้ไม้เนี่ยชี้มาที่สะดือ ไม้ชี้ประมาณสะดือนะสวยเลยองศาประมาณนี้ สูงขึ้นข้อมือทำงานแบบหนึ่งเตี้ยลงข้อมือทำงานอีกแบบหนึ่งมือเตี้ยๆเปิดปิด มือสูงๆจะเป็นนี่หน้าไม้จะ square to square ครับ สูงขึ้นมา หายแล้วเนี่ยคือ setup สูงๆหน่อยไม้ชี้สะดือเป็น checkpoint ครับ ยกมือสูงขึ้นมาโดยเลเวลไม้จะชี้ประมาณสะดือเรานะครับ โดยประมาณเวลาเราเกิดการหักข้อมือขึ้นหน้าไม้มันจะสวยเลย เวลาเราตีเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะตรงแล้วอะ ง่ายเลยลองโชว์กันสักทีฮะ เต็มเม็ดเลย เออไม้แบบนี้แหละเต็ม โอ้โหสวยจัด สุดรั้วดิเอาแล้วไง มันง่ายเลย ตรงเป๊ะ